คุณผู้ชมครับขยับไปดูชาวนาที่จังหวัดอ่างทองครับตอนนี้เร่งทำนาปลูกข้าวกันแล้วเพราะว่าฝนแรกมาแล้วครับแต่ว่าปัญหาก็คือตามการประกาศวันนี้เข้าสู่ฤดูฝนฝนมาแล้วก็จริงแต่จะมีบางช่วงหลังจากนี้ที่จะมีปัญหาฝนทิ้งช่วงครับ ชาวนาในพื้นที่ตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับนำรถปักดำกล้าต้นข้าวในนาครับที่เตรียมเอาไว้กว่าหกสิบไร่เพื่อเริ่มการเพาะปลูกในปีนี้ทันทีครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่รับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากและชาวบ้านในเกรงว่าจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทัน สอบถามกับชาวนาบอกว่าถ้าไม่เริ่มทำนาตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าต้องเก็บเกี่ยวข้าวให้ทันก่อนสิงหาคมซึ่งเป็นฤดูน้ำหลากจะทำให้ข้าวเสียหายได้โดยจากการคาดการณ์ว่าฝนจะทิ้งช่วงแต่ว่าน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติในทุ่งนี้เนี่ยยังน่าจะเพียงพอครับถ้าไม่โชคร้ายก็น่าจะมีฝนเติมลงมาอยู่บ้างครับ
น้ำระดับนี้ในในทุ่งลำท่าแดงคิดว่าพอไหวนะครับคือคือทั้งทุ่งคลองห้วยเข้และก็คลองลำท่าแดงน่าจะพอจะอยู่ได้แล้วผมก็คิดว่า ฝนมันคงไม่โชคร้ายที่จะทิ้งยาวไปเลยมั้งน่าจะ
โดยจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ในทุ่งลำท่าแดงกว่า ห้าพัน ไร่ ชาวนารายอื่นๆตอนนี้ก็เร่งทำนาต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับบางรายเนี่ยเตรียมเจาะบ่อบาดาลไว้ใช้กรณีฝนทิ้งช่วงนานกว่าปกติตามคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับเรื่องของการทำนาเนี่ยก็ต้องกำหนดระยะเวลากันให้ดี
ค่ะ อืม
คือเดี๋ยวไปช่วงท้ายๆ
ค่ะ
น้ำท่วมขึ้นมาเก็บเกี่ยวไม่ทันก็ปัญหาอีกหรือว่าช่วงไหนที่ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำเดี๋ยวก็ลำบากอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ ก็ต้องวางแผนกันดีๆนะคะ